สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้คือประตูทางเข้าเนาะครับ ประตูทางเข้า แต่ผมกำลังหันหน้าออกไปแบบทางออก <laughs> จัดแบบวินเทจครับ โอ้ นี่ครับ เป็นบรรยากาศ ตกแต่งทางเข้านะครับ แนว วินเทจนะครับ มีโปสเตอร์หนังเก่าครับ โปสเตอร์หนังเก่า ขุนตาล อวสานอินทรีแดง เขี้ยวเสือเล็บสิง ขอเพียงรัก โอ้ หนังดังในตำนานบ่ครับเนี่ย ผมเกิดบ่ทันนะครับ คนเหนือคนพะนะ เด็ก5บาท ผู้ใหญ่15บาทครับ อันนี้คือน่าจะเป็นราคาตั๋วหนังสมัยแต่เก่าแต่กี้ครับ สมัยเก่าแก่นะครับ โอ้โห ใช้วันนี้ครับ นี่ครับ นายฮ้อยทมิฬ โอ้ สรพงษ์ครับ คุณพ่อสรพงษ์เป็นพระเอกครับ นี่แหละครับ โปรแกรมหนังเด้อ ไกลปืนเที่ยง ดาบกายสิทธิ์ว่าซั่น โอ้ มีฮอดหนังจีน นี่ครับพี่น้องครับ นี่เป็นตู้โชว์สินค้าสมัยเก่าครับ แฟบครับ นี่แฟบ นี่ครับ แบรนด์ดังในอดีตครับอันนี้ แฟบครับ ซื้อหยังก็เอิ้นแต่แฟบ แฟบอย่างเดียว <laughs> นี่แหละครับ แฟบของแท้ครับ ซื้อแฟบคือได้โอโม่พุ่นน่ะนี่แหละครับ เป็นยี่ห้อแรกๆพี่น้อง ยี่ห้อแรกๆ เรียกจนติดปากเนาะ ไปซื้อแฟบให้แหน่เพิ่นว่า ซื้อแฟบซักผ้าให้แหน่นะครับ เป็นตู้ของสะสมนะครับ สวยงามครับ ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วครับทางพู้น คันเราไปถ่ายก็สิเป็นย้อนแสงจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่อีกซุ้มหนึ่งครับ โทรศัพท์เก่า วิทยุเก่าครับพี่น้อง อันนี้เป็น ร้านตัดผม <laughs> เครื่องทำผมสมัยเก่าเนาะ เคยเห็นแต่ในหนังเนาะ เนี่ยอบซุบหัวเข้าไปนี่ ซุบหัวเข้าไปแล้วก็หัวไหม้เบิดนี่ โกปีเตียมพี่น้อง อันนี้เป็นร้านดังในอดีตครับ เป็นกาแฟโอยัวครับ คือในหนังครับ คือในหนังเลยนี่
สุดยอดเลยเห็นบ่น่ะ ดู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 
โปสเตอร์เก่า
สวย
RC โอ้ น้ำอัดลมสมัยเก่า RC ครับ ขวดเพียวลมเพิ่นว่า8ออนซ์เพิ่นว่า อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ กาแฟโบราณ อะไรครับ เดินเลยลูกเดินเลย <laughs> ไม่เป็นไรต้องตื่นเสียงแคนลูก
เป่ามวนแท้จ้า
ขอบคุณครับ
เอาให้มันเห็นเพิ่นเป่าแค้นนะมา เอามานี่มานี่ก็ได้เนี่ย เอาตั้งนั้นบ่มาเอามุมเนี่ย
พอละ เลี้ยวซ้าย
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละให้เห็นเพิ่นเป่าแคนด้วย
ไปนั่งใกล้ๆไป
อะ เอารูปเดียวอะ จ้าค่ะแล้วถ่ายให้ค่ะ ดูดูดู เรียกเรียกเรียกลูกค้า เท่าไหร่ ดอกนี้สวยจังเลย มาแล้วมาค่ะ แค่เท่าไหร่ ใครเห็นไหมเป่าเนี่ย บอลถ่ายมาตรงนี้สิเอาบอล ไปนั่งตรงนี้ถ่ายมา มาเยี่ยมตามจ้า นั่งนั่งนั่ง
ขอบคุณครับ
เยี่ยมเยี่ยม ม่วนม่วนดีละเป่าอีกเนี่ย
เอาได้ครับได้ครับได้
สอนเป่าในหน้าจะได้สิเป่าเป็น
สองมือค้ำเต่าดักเดาปากดูดนะ <laughs> ตามสเต็ปหมอแคนครับ
สองมือตั้ง
สองมือกุมเต้านะครับเต้าแคน
ไอ้กูก็หมอแค่นั่นล่ะ
ปากเด้าปากดูดปากกระดูดครับมันดูดได้เป่า ได้ทั้งเขาทั้งออกครับลมเขา
เจ้าอยากดูดแบบได้จะกระดูด ถ่ายน้ำนันด้าลาถ่ายกูนันด้าลา
ได้ได้ครับ
พี่นุชมาไหม
เขาเป่าได้ เหมือนเขาเอามาจากงานไหนเนี่ย
เออ
เป็นตะล่ำแต่ละ
ถ่ายมัน
ตะฟ้อนมวนแต่ละ
เอาไปอยู่กับเปียกล่ะ มวนมวน
เอาเว้ย
มวนมากค่ะ
ไป
เอ้า
เป่าแค้นเป็น
เราถ่ายรูป
เมื่อยบ่เวลาเป่าอะเมื่อย
บอครับมันชินเหรอครับ
โอ้ไม่กับเปิด
<laughs> แม่นอยู่ครับ
เอาถ่าย
ครับพี่น้องครับนี่คือส่วนของทางเขาครับพี่น้อง บรรยากาศด้านซ้ายครับพี่น้องเป็นต้นไม้นะครับ ประดับฝั่งขวาในช่วงเช้าเฮานี่มันแดดเริ่มมาครับพี่น้องครับแดดเริ่มมาแล้วนะครับมันเฮ็ดให้ย้อนแสงจักหน่อยเนาะนะครับ ม่วนกรุ๊ปขอนแก่นพี่น้องคอนเซปต์ปีนี้นะครับ Happy Garden ครับ2020นะครับ สวยงามมากครับ มาช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆแดดลมลมตกนี่ก็ จะได้ภาพที่สวยงามกว่านี้ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณน่าจะ9 โมง นะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาครับ ท่องเที่ยวเริ่มมานะครับ แดดอุ่นๆกำลังดีพี่น้องเอ้ยแดดอุ่นๆกำลังดีครับผม ตอนนี้พามาเบิ่งอีกโซนหนึ่งครับพี่น้อง โซนผักอีตู่ม่วง <laughs> คือต้นหยังอะผักอีตู่ม่วง บางส่วนก็ กำลัง รดน้ำครับ เดี๋ยวก็ออกดอกครับ ตอนนี้ก็ยังสามารถมาได้อยู่ครับพี่น้องครับ ดง อันนี้คือดงไดโนเสาร์ครับ สวยงามครับ ตรงนี้ก็สวยครับผมแม่บรรยากาศดีสวยงาม ตัวนี้ ฝั่งนี้ปอเทืองนะครับ ปอเทืองเดี๋ยวจักหน่อยก็ออกดอกนะครับ เหลืองอร่าม อย่างแน่นอน สวยงามครับ ฝั่งนี้บ้านคนแคระครับ <laughs> บ้านฮอบบิทครับ บ้านฮอบบิท มาเป่าแคนอยู่บ้านฮอบบิทกันนะ บ้านคนแคระ เลดโอ๊ก เลดโอ๊กจำลอง